ใจในข้อมูลข้อเซ็นครับทำขึ้นมานี่จากลูกหลานที่งานบอลำใจเกินร้อยพร้อมด้วยทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นครับนำข้อมูลข้อเซ็นฝากตอนมิตรหมอแคน
ซ้อมมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้มีสองเวทีนะคะ ขึ้น เวทีใจเกินร้อยก่อนค่อยไประยองค่ะ
แฟนๆหมอลำครับพี่น้องพัทยาพี่น้องอีสานที่ไม่เหตุการณ์เหตุงานอยู่ทางนี้นะครับเครื่องดื่มเย็นสองป้าปังครับผมจากทีมงานพระประแดงโปรโมชั่น
อุ้ยไม่มีวินบังคอย ฮะ ซอคอย นี่สุดสีขาวเซ็กซี่เซ็กซี่ใส่ขึ้นกูเจ้า
นะครับไว้บริการพี่น้องอยากได้เครื่องดื่มแก้กระหายร้อนนะครับฝั่งด้านซ้ายมือขวามือของพี่น้องแฟนเพลงนะครับผมอย่าลืมแล้วกันครับเบียร์เย็นๆสองป้าปังนะพี่น้องภาครอบนอกลืมเด้งแล้วไว้ครับซื้อมาซื้อตั๋วกันเข้ามาความมองความเสียยังหยิบยังไก่กับตุลานมาล่ำใจกลอยคำขึ้นมาอีกกับคุณแอนอรดีนำความมองความสื่อปากตอนปีตอนน้องบัดนี้ไม่ให้การเสียเวลาครับผมพาพี่น้องแฟนเพลงแฟนลำไปพบกับศิลปินนางเอกสาวจากเมืองหมอแคนนี่คือคุณแอนอรด
ใช่ค่ะ สู้ๆแล้วจะฟ้าคือฉ่ำแท้มือนี่ ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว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  ไปแล้ว ไปีแล้วค่ะทุกคนซ้อไปแล้วออกแล้วนะคะ พี่น้องพัทยาซ้อขึ้นเวทีแล้วค่ะผู้ใดมาท่านมาฝ่าวมาเด้อฝ่าวมาเด้อซ้อขึ้นเวทีแล้วจ้า
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแค
มีสองเวทีนะคะ
ดินแดนพระเจ้าใหญ่
เอา
สันสูง เดินตามความฝันจากบ้านบ้านนาด้วยใจหมาย